คือพ่อแม่เนี่ยอยากให้ลูกเป็นแบบไหน พ่อแม่ต้องเป็นแบบนั้นก่อน อันนี้เป็นกฎธรรมชาติตายตัวนะ คือมันยากมากเลยที่จะไปบอกลูกว่าอย่าสูบบุหรี่นะ ถ้าพ่อยังสูบ ถ้าพ่อสูบบุหรี่อยู่เนี่ยเราไปบอกลูกว่าอย่าสูบนะ มันไม่ดีเนี่ย มันไม่มีพลัง นึกออกไหม ถ้าเราอยากให้ลูกเป็นแบบไหนเนี่ย พ่อแม่ต้องเป็นแบบนั้น เราบอกลูกเราอยากให้ลูกควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ แต่เวลาเราโกรธทีไร เราตีลูกทุกที เราด่าลูกทุกที เราใช้คำไม่ดีกับลูกทุกที แบบนี้มันก็สอนกันยากใช่ไหมครับ คือเด็กๆเนี่ย การเรียนรู้ในช่วงเด็กเล็กไปจนถึงวัยรุ่นเนี่ย คำพูดเนี่ยมีพลังน้อยครับ เขาจะเรียนรู้ว่าพ่อแม่เนี่ยแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตยังไงนะ เขาเรียนรู้สิ่งที่พ่อแม่เป็น ก็คือถ้าพ่อแม่แก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยความนุ่มนวลเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ลูกเขามองเห็นแล้วก็นำไปปฏิบัตินะ เพราะฉะนั้นอยากให้ลูกเป็นยังไงเนี่ย พ่อแม่ต้องเป็นอย่างนั้นก่อน อยากให้ลูกมี growth mindset เนี่ย พูดไปไลฟ์ตอนที่แล้วนะ อาทิตย์ที่แล้วยังฟังได้นะ ลองย้อนกลับไปฟังดู อยากให้ลูกมี growth mindset พ่อแม่ก็ต้องมี growth mindset ก่อนนะ เอ่อ เพราะฉะนั้น <coughs> การเป็นแบบอย่างที่ดีเนี่ย ก็คือปัจจัยที่ทำให้ลูกกลายเป็นวัยรุ่นที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามี fixed mindset กับเรื่องไหน เราต้องรู้ตัวสำรวจตัวเองนะครับ แล้วก็พยายามเติบโตไปพร้อมลูก ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ ตอนผมอายุสัก ยี่สิบห้าเนี่ย ผมก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ พอผมสี่สิบ ผมก็เป็นอีกแบบนึงนะครับ พวกเรามีลูกก็เหมือนกัน เราอาจจะมีลูกกันตอนอายุสักสามสิบ พอลูกเริ่มเข้าประถมเราก็สามสิบหก สามสิบเจ็ดแล้ว พอเริ่มลูกเริ่มเป็นวัยรุ่นเราก็อาจจะ เอ่อ สักสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองเนี่ย เราต้องเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นใช่ไหม เราต้องเป็นคนที่ดีขึ้น เราต้องมีการพัฒนาตัวเองเหมือนกันใช่ไหม ทั้งในเรื่องของอารมณ์จิตใจ ในเรื่องของอาชีพ ในเรื่องของการงานรายได้เงี้ย มันก็ต้อง มันก็ต้องมีการเติบโตไปพร้อมๆลูกใช่ไหม เพราะว่าพ่อแม่ก็ย่อมเป็นแบบอย่างให้ลูกอยู่แล้ว เป็นครูคนแรกเห็นไหม ใครก็พูดกันแบบนั้น อืม